เพราะความสำเร็จไม่มีสูตรตายตัว ขอแค่พยายามและลงมือทำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเถอะไทยแลนด์ สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่อีกแล้ว วันหยุดสุดฟินของพี่ครับ วันนี้พี่จะพาทุกคนทุกคนทุกคนมากินหมูกระทะครับ กลางวันแดดจ้าๆกันแบบนี้ครับ อ๋อ ทั้งร้อนทั้งฟินครับ ดูดูแดดดูดู ดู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 ป๊าบโน่นแดดร้อนมาก นี่ครับ วัตถุดิบเรา ป๊าบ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  เรา เน้นแต่สิ่งที่ชอบครับวันนี้ ป๊าบ แวบ กินหมูกระทะกันดีกว่า ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ วันหยุด ฟินฟินกับครอบครัว แล้วคุณผู้ชมล่ะ หากิจกรรมทำกับครอบครัวหรือยังครับ กิจกรรมจะช่วยกระชับมิตรความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณรัก อย่าลืมนะครับ ทำสิ่งที่เรารัก อยู่กับ สิ่งที่เรารักและคนที่เรารัก จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุข นะครับ ความซื่อสัตย์ ต่อการงาน ต่อคนที่เรารักเป็นสิ่งที่สำคัญครับ สร้างความสุขให้คุณและครอบครัวด้วยวันนี้ครับ หมูกระทะครัวเถอะไทยแลนด์ วันนี้เราอยู่กันที่แอดดงแม่ลายฟาร์มครับ นู่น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  เห็นไหม มาชิมกันครับ นี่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  นี่ ฟินฟิน ฟิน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  อืม บุ้งดิบตามหน่อยตามหน่อย อืม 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 นี่ครับ ตับ ตับ ลวกจิ้มหน่อยครับ ดู น่าทานสุดๆ นี่ ไม่ต้องนาน จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย โอ้ ดูสีสัน อืม ฟินมากครับ แซ่บอีหลีครับ อืม กินกันไปครับ นี่ หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น อืม กินหมูกระทะไปด้วยฟังเพลงไปด้วยฟินเวอร์ อืม ตับที่มัน ลวกแบบ มีเดียม มีเดียม มันฟินจริงๆคุณผู้ชม มันจะแบบ กรอบนอกนุ่มใน พอกัดไปแล้วตับ มันจะแตกเป็นน้ำ อื้อหือ แบบน้ำพุออกมา ฟินสุดๆ แม่ง เวอร์เก่งนะมึง <laughs> มาครับ กินหมูกระทะด้วยกันครับ กินหมูกระทะกับพี่ครับ ถึงอากาศไม่ดีแต่มันอยู่ที่อารมณ์ครับ อยู่ที่ใจ นี่ อ่ะ จิ้ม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  จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป อืม อื้อหือ ฟินเวอร์ ก็วันนี้ก็ พี่ก็ไม่มีอะไรมากมาชวนทุกคนสนุกสนานกินหมูกระทะ สร้างกิจกรรมกับครอบครัวนะครับ สำหรับ วันนี้พี่ต้องลาไปก่อน พี่มาแป๊บเดียวครับ มาเพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่า ความสำเร็จไม่มีสูตรตายตัว นะครับขอแค่คุณพยายามและลงมือทำ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับคุณผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
คลิปจบแล้วนะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ทางช่องครัวเถอะไทยแลนด์สวัสดี